เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
เอ้าเป็นเหี้ยซื้อไม่ได้ไหนสัตว์
ใจเย็น
เป็นท็อปไง
ๆท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
นะ
ตลาดนีนุช
ท็อปบิทคับนี่แหละไอ้เหี้ยแม่งล่มเอาล่มเอาอยู่นั่นแหละ
เออเหี้ย
คนมัน
คนใหม่ คนใหม่ก็เข้าไม่ได้คนที่อยู่เดิมแม่งก็
อุ้ย
ออกไม่ได้
ปากเออ
เอ้า
<laughs> เขาเรียกว่าคน
คนในอยากออกไง
คนอยากออกคนนอกอยากเข้า
เฮ้ยจะ ชนทำเหี้ย
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
ไม่แซวหรอก
ว้าย อุ้ย อ่าฮ่าฮ่าฮ่า You got a feeling ตึ๊ด
เธอเดินเธอ
ตึ๊ด
เต
ไอ้เหี้ยกูกดลั่นไป4
เตเต
ล้านเหรียญไอ้เหี้ย
อะไรนะ
4 ล้านเหรียญ
What อุ้ยโหยาก
อะไรไม่สำเร็จเหี้ยอะไรเนี่ย
ยากอะ ยากไปอะ
ไอ้เหี้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เหี้ยท็อปดารานีนุชไอ้สัส
เดี๋ยว ยากไปปะครับ คำเลือกไปด้วย เฮ้ย ต้องกันถัดไปอ่ะ เข้าเลยมันเข้าไปแล้ว
เลดคิวดิดเลิฟ
โอ้โห
เย่เย่เย่เย
เหนื่อย
่
อือหือ
12.0899 ปอน
โอ้
เรียบร้อยไอ้สัตว์ไปแล้ว
ประมูลน้องเปิดที่ 500
เรียบร้อยหลอกกูซื้อฟรีไอ้เหี้ย
โอ้ โห
จบไอ้สัตว์ เหรียญหมา จบไอ้สัตว์จบเหรียญหมาแม่งหลอกกูซื้อฟรี
ทำไมวะ
มึงหายไง
What the
390
เลขก็เลขมายัง
เลขบัญชีน่ะเหรอ
เออ
ไม่ให้หรอก
ง่าย
อีเหี้ย <chuckles> เสียตังค์แล้วยังจะไม่ให้อีก
อ่ะส่งมาในกลุ่มละ
เยี่ยมไปเลย
ซื้อแบบ300%นะแบบ
อ่าอย่าชนสิ
ยังไงนะ
ไม่มั่นใจกัน
ครับเพื่อน
ซื้อแบบ300%คือยังไงนะ
นั่นไง อือหือ
เออ
เมื่อมาลงอะไรกับเหรียญหมาวะบอล
อยากซื้อนานแล้วแหละแต่ว่า ขี้เกียจเข้า Bitkub อ่ะ
ถ้ามึงซื้อตอนนี้มัน1 บาท2 บาทอะไร
นี่ซื้อตอน10 บาทก็ไม่เป็นไรเราก็เหมือนเติมเกมอ่ะ400 บาท
กูว่ายากที่จะขึ้นสูงกว่านี้
เออน่าเดี๋ยวมันก็มามันอาจจะมีอะไรกระทบกระทั่งแหละ
มั่นใจในเสด็จพ่ออีลอนมัสก์หน่อย
เออมั่นใจหน่อย
เย็บ
มันต้องมีอะไรดีอ่ะกูว่าถ้ามันแบบ มันเอ่ยถึงอ่ะ
ก็สกุลเงินบนดวงบนดาวอังคารอย่าปอนแค่นั้นไม่ดีพออีกเหรอ
เออ สุภพงษ์รอดรัง 390 บาท
จริงเหรอวะ
เออน่ะมันเป็นไปได้แน็ก รถ
ซื้อไว้สักล้านเหรียญเลยแล้วกันนะตอนนี้นะจบๆไป
เออรถมันบินได้ดอม เดี๋ยวก่อนเมมไว้แน่ก่อน
มันชอบเหรียญเหี้ยอะไรวะตอนเนี้ย
มีเหรียญชิบะ เดี๋ยวนะมีเหรียญชิบะที่แน็ก30เหรียญ
ขึ้นหลักพันกูขโมยเลยนะกูบอกก่อน
เฮ้ยมึงใจเย็นๆรอให้มันขึ้นกว่านี้เดี๋ยว
<laughs> อ๋อ ขึ้นร้อยกูกราบตีนเลย
แล้วค่ะ
<laughs> กลับตีนว่าปอนปล่อยเหอะ
กราบตีนอีลอนมัสก์อะ
อย่าแซวผมหน้าม้าหนูอูอุ
กูยังไม่แซวเลยสัตว์
ขอโทษขอโทษลิซ่าไง
ลิซ่าไม่ใช่พ่อครูนี่
อาจจะ
อ้าว
อาจจะใช่ก็ได้
อ๋อ
หน้าตามันเป็นไงวะแน็กแคปมาให้ดูหน่อยได้ไหมอยากรู้ว่า
หน้าตาคืออะไร
มันหลักสกุลมันคืออะไร
ก็ดอจจี้ไง
ดอทคอย DOGE ไง
เดี๋ยว
<laughs> พี่อยากดูใช่ไหมเดี๋ยวผม
เขียนยังไง
เฮ้ย
ส่งให้ก็ได้ผมมีรูปมันอยู่
มันทำไมล่ะ
ก็ DOGE ไงตัวย่อมันอะ
ดอทคอย
ด็อกคอย
เออเดี๋ยวผมส่งให้พี่
ดอท
หน้าตาโง่ๆแบบนี้แหละไอ้เหี้ยที่จะดังเลย
<laughs> พี่เห็นว่าพี่เข้าใจยังว่าดอทคอยมันดีตรงไหน
อ่า
อย่ามาว่าเขาเป็นเหรียญโง่ๆนะเว้ยยุคเดียวกับบิตคอยเลยนะ
อย่าไปด่าโง่กูได้กำไรมา1,000เพราะแม่งนะเว้ยวันเนี้ย
ไม่ใช่เขาขึ้นมา เออ
เออ
<laughs>
เหรียญนี้
ไอ้เหี้ย
เออ
แก่เพราะเหรียญนี้แก่พอๆกับบิตคอยเลยนะเว้ยอยู่มาตั้งแต่
ซื้อโง่ๆไว้ตอนนั้นไหนเหี้ยตัว 6.7 บาทเลยสัส
ทำไมถึงซื้อถามจริงทำไมถึงซื้อตอนนั้นมันน่ารักหรือยังไง
ขึ้นชื่อว่าดอจจี้นะไอ้สัสไม่ซื้อเหรอวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยรูปมันน่าสนใจพี่แน็กซื้อ เหรียญพวกนี้จากที่รูปไม่ได้นะเว้ย
เอา
ทำไมจะไม่ได้วะ
ได้ดิ
ทีไอ้เหี้ย
อีลอนมัสก์มันก็อวยนะเว้ย <laughs> เขาเป็นเหี้ยอะไรกับมันไวะไอ้สัตว์
ทีไอ้เหี้ยอะไรนะ ทีไอ้เหี้ยสติ๊กเกอร์หมาโง่ๆมึงยังซื้อกันได้เลยสัส
ใจ
สติกเกอร์เปลี่ยนชีวิต
ใจรู้เปล่า
เออนั่นมันสติกเกอร์เปลี่ยนชีวิตพี่พูดให้เกียรติสติ๊กเกอร์หน่อยดิ
เรียกดีๆหน่อยไอ้สัตว์
อะไรนะพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟจะพูดอะไรพี่
ใจรู้เปล่าว่า ว่าโดจคอยเนี่ยเป็นสกุลเงินที่เจตนารมณ์บริสุทธิ์ที่สุดในตลาดแล้วนะเว้ย
ถูกต้อง
มันบริสุทธิ์ยังไงวะ
เอาไว้ดีเอาไว้ไอ้นี่ไงเอาไว้จ่ายเว็บโป้
คนสร้าง คนสร้างไม่คิด คนสร้างไม่คิดเหี้ยอะไรเลยเว้ยแค่สร้างมาเพื่อล้อเลียนบิตคอยแค่นั้นเอง
<laughs>
ได้เหรอ
เออ
เออแล้วสักวันหนึ่งราคามันก็จะสูสีกันเว้ย <laughs>
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูมีตังค์กูซื้อไว้ก่อนไอ้สัตว์
มึงกว้านเลยตอนนี้มึงต้องกว้านแล้ว
ตอนนี้มันยังไม่ลง
รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะเว้ยคำเริ่มได้กล่าวไว้นะเว้ย
<laughs> รู้งี้คือเหี้ยอะไรวะคำเลิฟ
มึง
เอ้า
จำวันที่มึงหัวล้อเหรียญมันไว้นะเว้ย
เออ วัน
ผม
ครั้งหนึ่งบิตคอยก็เคยเป็นอย่างนี้นะเว้ย
เมื่อก่อนก็คิดนะว่า
ไม่ใช่อะครั้งหนึ่ง
ครับ ครั้งหนึ่งคุณก็มีคนหัวเราะบิตคอยเงี้ยทุกวันนี้ถ้าคุณมาทำไง60,000 เหรียญแล้วเนี่ยทำไง
อืมครั้งหนึ่งมีคนเคยเอามาขายผม3,000ผมยังด่ามันเลยจะเอาเงินไปแลกเหี้ยอะไร
เฮ้ยมีเหรียญคอนยี่เวสด้วยคอนยี่เวส <laughs> คุณโชโกะบอกมีเหรียญคอนยี่เวสจัดไปเหรียญโง่ๆ
<laughs>
ใครคือคุณโชโกะวะ
อ้าว
เนี่ยแน็กอยากได้แน็กอยากได้เหรียญอะไรอ่ะดูเว็บนี้
จบแล้ว
เฮ้ยบีเฟิร์สอันนี้สมาชิกใหม่อะเนี่ย
อยากได้แม็กกี้คอย
มีคุณบีเฟิร์สมาด้วย
ทำเองดิ
แม็กกี้คอย คุณบีเฟิร์สคือใครวะแฮก
ไหม ไหนเดี๋ยว
เออถามว่าใครคือคุณโจโกะได้ไงนี่มึงไม่รู้จักดอกไม้ของกลุ่มเหรอวะ
<laughs>
ของกลุ่มเหรอ
ใช่เหรอวะพี่
มึงก็ทักทายคุณบีเฟิร์สเขาก่อน
เออไอ้เหี้ยอย่าห่วงเล่นเกม
สวัสดีคุณบีเฟิร์ส Hello guys
นี่ไอ้เหี้ยเขาหนีไปแล้วมั้งน่ะ นี่นานๆจะมีเหยื่ออารมณ์หลุดมาทีหนึ่งนะเว้ยพี่
เหยื่ออารมณ์หยุดหลุดมาทีหนึ่งแล้วนะ
เดี๋ยวนะฮะยังไม่ได้สวัสดีเลยสวัสดีคุณจีนด้วยนะครับผม
เนี่ยเขายังอยู่คุณบีเฟิร์สน่ะ
อ๋อยังอยู่ สวัสดีพี่จีนด้วยนะฮะ
คุณโชโกะคุณโชโกะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลืมแล้วโชโกะ
ก็เรียก เออใครว่าโชโกะ
พรุ่งนี้เหรียญดีดกลับไป 0.767 บาทนะ <laughs> ดอทคอย
ไม่เป็นไร
เขาพิมพ์ว่าสวัสดีค่ะน้องใจ
ขาย ไม่ได้ขายไปยังอ่ะ
หายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
เออมันกำไรแล้วเดี๋ยวพอมันลงใช่ไหมเราก็ซื้อมาใหม่ไง
แต่เฮียปอนเขาปั่นกูซื้ออีกรอบอะไรสัตว์
ทำไมอ่ะมันแพงรอมันลดควบก่อนดีพี่
ก็กูจะรอเฮียอะไรเขาไม่รอ
เออเหรียญ10 บาทเองรู้
เอ๊ะเสียง
ไอ้เฮีย
ไงไม่นั่งรู้งี้
ฟ้าร้องปะ
แล้วโพกาดอทตอนนั้นมา300
ไอ้เชี่ยแต่ผมสมัครเว็บมันไม่ได้พี่ตอนนี้พี่เล่นเว็บไหนอยู่เล่นของใครอยู่อ่ะ
ตอนนี้ 1,300ครับผมโพกาดอท
เออฟ้าร้องปะเนี่ย
บิทคับเหรอพี่เล่น Bitkub อยู่เหรอ
XRP 7 บาทนะครับตอนนี้55นะครับผม
ใครล่วงลงไปคนแรก
<chuckles>
XRP นี่ถือไว้อยู่
พรุ่งนี้ถามอีกใครคุณโชโกะเราจะร้องไห้เลยนะน้องใจเขาบอก
ใช่ผมถามทุกวันอยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วง
ทำผู้หญิงร้องไห้มาแล้วไอ้สัตว์
<laughs> มันรักมึง
ขโมยพาสปอร์ตมัน
<chuckles> เฮียกลับประเทศไม่ได้
โอ้ราคาขึ้นใหญ่แล้วปอน
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
100 เหรียญไปเลยไหมปอนเชื่อกู
อะไรนะ
100 เหรียญไปเลยเชื่อกูดิ
ผม
เฮ้ยเดี๋ยว
กลม
หุ้นด้วยผมหุ้นด้วยได้ไหม
ก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าซื้อเพิ่ม
พรุ่งนี้ตื่นมาก็กำไรแล้ว
ไอ้เหี้ยผม
เฮ้ย
นะพรุ่งนี้ถามอีกใครคุณโชโกะเราร้องไห้เลยใจทำผู้หญิงร้องไห้ได้ไง
อ้าวแล้วพี่โดดลงมาทำไมอ่ะ
ก็คุยไปแล้วคุยไปแล้วว่า
เขาถามว่าเล่นด้วยได้ไหมครับได้ครับเข้ามาเลย
ก็มันช้ามันช้า
ไหนได้ครับคืออะไร
<laughs>
<laughs>
<laughs> ได้ครับได้ครับ
ไอ้เหี้ยสัตว์ moderator ก็ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ได้ครับเปลี่ยนชีวิตอีกแล้วเหรอ
<laughs> เหี้ยทำไมกูต้องมาตั้งตอบแทนอะไรอย่างนี้ด้วยวะ
ไอ้เหี้ยก็คนเล่นเขาไม่อ่านแชทอ่ะ
คุณ คุณคามเลิฟคุณคามเลิฟโซ
เรียบร้อย
เหี้ย
ใจแล้วมึงดูยังอ่ะ
ได้ครับเปลี่ยนชีวิตไง
ดูอะไรพี่
มึงดูย้อนหลังยังอ่ะที่พวกกูบอกเมื่อวานอ่ะ
ยังเลยไม่เห็นมีใครตัดให้ผมเลย
เออ ไม่ได้ตัดมึงต้องดูย้อนหลังมันไม่มีใคร
ไม่ต้องตาม
ไม่ตัดเหรอวะ
ตัด มันตัดไม่ได้
เออ เออมัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมย้อนไปตัดได้
มันสุ่มเสี่ยงมันสุ่มเสี่ยง
หืม
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเปิดย้อนหลังดูก่อนแล้วกัน
เออไม่รู้จักลูฟี่เหรอไอ้สัตว์
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
ได้ครับเปลี่ยนชีวิต
กูติดมาจากไหนวะ